ต่อต้านหรอกนะเขาคิดว่าโยมพูดเองแต่พอโยมบอกว่าผมพูดคำศาสดาครับเขาจะหยุดทันที เขาคำศาสดาดีเนี่ยใครจะไปว่านะไม่มีใครว่าหรอกแต่เขาไม่รู้แค่นั้นเอง เพียงแต่เขาไม่รู้หน้าที่โยมคือทำให้เขารู้ถึงหลักฐานที่มาที่ไประบบตรวจสอบเราถึงต้องทำไง ทำหลักฐานขึ้นมาโดยใช้หลักฐานเก่าที่สุดในโลกทำวิธีตรวจสอบทั้งในซีดีทั้งในมือถือให้ความรู้เหล่านี้กระจายสู่ญาติโยมทุกคน โดยไม่ต้องพึ่งอาจารย์คึกฤทธิ์อาจารย์คึกฤทธิ์ให้ข้อมูลหลักฐานที่มาที่ไปทั้งหมดและโยมตรวจสอบเองได้ ตราบใดโยมมีความเข้มแข็งในตรงนี้ไม่มีใครหลอกโยมได้ อาตมาต้องการทำข้อมูลเพื่อให้คนหลอกโยมไม่ได้และโยมไม่สับสนและโยมพึ่งตนเองได้ จะพึ่งหนังสือพิมพ์ก็พึ่งไม่ได้ข่าวมันก็ผิดผิดถูกถูกโยมก็กดข้อมูลเอาเองจบ นะเสียเวลานั่งหาหน่อยเพราะอยากรู้ความจริงใช่ไหม แค่นั้นเองง่ายๆที่ทำให้เพื่ออย่างเงี้ยนะ ทุกคนมาวัดอาตมาหมดไม่ได้หรอกโยมรับไม่ไหวหรอก